นิทานชุดรักโลก เรื่องความลับใต้ท้องทะเล ณ ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ที่สมบูรณ์ไปด้วยพืชสัตว์ต่างๆ มากมาย มีโลมาสีชมพูเพียงตัวเดียวที่อาศัยอยู่กับฝูงโลมาสีฟ้า จึงทำให้โลมาตัวนี้แตกต่างจากเพื่อนๆในฝูง ทุกๆวันโลมาสีชมพูกับเพื่อนๆจะโผล่ขึ้นมาว่ายน้ำให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมความน่ารักเป็นประจำจนโลมาสีชมพูคุ้นเคยกับมนุษย์ แต่เมื่อมีนักท่องเที่ยวเยอะขึ้น บางคนทิ้งขยะเกลื่อนเต็มชายหาด เมื่อคลื่นซัดมาทำให้ขยะลงสู่ท้องทะเลและสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ คืนหนึ่งแม่เต่ามะเฟืองที่กำลังตั้งท้องได้ขึ้นมาวางไข่บนชายหาด ก็ตกใจที่เห็นเศษขยะทิ้งเกลื่อน นี่เกิดอะไรขึ้นกับชายหาดที่สวยงาม ขยะเต็มหาดแบบนี้ พวกเราจะอยู่กันได้อย่างไร แม่เต่ามะเฟืองพูดด้วยความกังวลใจ หลังจากวางไข่เสร็จ แม่เต่ามะเฟืองรีบกลับลงสู่ท้องทะเล แม่เต่ามะเฟืองรีบมาบอกกับเหล่าสัตว์ใต้ทะเลถึงสิ่งที่เกิดขึ้นบนชายหาด ตอนนี้บนชายหาดมีขยะเต็มไปหมดเลย สัตว์ทั้งหลายได้ยินก็ตกใจ เป็นเพราะเหล่ามนุษย์แน่ๆเลย ที่ทิ้งขยะไม่เป็นที่ต่อไปใต้ทะเลคงเต็มไปด้วยขยะ ปลากระเบนเอ๋ย เราจะทำอย่างไรกันดี สัตว์ทั้งหลายต่างพูดขึ้นเป็นน้ำเสียงเดียวกัน ขณะนั้นก็มีขยะลอยมามากมาย สัตว์ทุกตัวตกใจรีบหาที่หลบภัย หลายวันต่อมา นักท่องเที่ยวรู้สึกแปลกใจที่ไม่เห็นโลมาสีชมพูขึ้นมาว่ายน้ำ แต่กลับเห็นสัตว์น้ำลอยตายเกลื่อนชายหาด ส่วนใต้ทะเลก็กำลังเกิดความวุ่นวาย สัตว์มากมายเจ็บป่วย เพราะกินเศษถุงพลาสติกเข้าไป รวมถึงเพื่อนของโลมาสีชมพูด้วย นี่เพื่อนๆของเราเจ็บป่วยกันเยอะขนาดนี้เลยหรือ ปะการังก็ตาย อาหารก็ลดน้อยลง เราจะทำอย่างไรดี โลมาสีชมพูพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า แม่เต่ามะเฟืองเป็นห่วงลูกๆที่อยู่บนฝั่งเป็นอย่างยิ่ง ไปหาเจ้าวาฬ เจ้าวาฬจึงเรียกสัตว์ทั้งหลายมาประชุมกัน ฉันเป็นห่วงลูกๆของฉันที่อยู่บนฝั่งจะแย่อยู่แล้ว แม่เต่ามะเฟืองพูดด้วยน้ำเสียงสะอื้น เราต้องส่งตัวแทนไปเจรจากับมนุษย์ เจ้าวาฬเอ่ยขึ้น ฉันคุ้นเคยกับมนุษย์ดี ฉันจะไปเอง โลมาสีชมพูอาสาขึ้นมาบอกกับมนุษย์ทันทีที่ประชุมเสร็จ โลมาสีชมพูขึ้นมาเจอกับนักดำน้ำที่กำลังสำรวจทะเลอยู่ จึงบอกถึงความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น นักดำน้ำทราบเรื่องก็ตกใจและบอกกับโลมาสีชมพูว่า พวกเราทุกคนจะช่วยกัน เพราะพวกเราต่างก็รักทะเลแห่งนี้เหมือนกัน โลมาสีชมพูรู้สึกซาบซึ้งเมื่อได้ยินที่นักดำน้ำรับปากไว้จึงบอกลาแล้วว่ายลงไปบอกกับเหล่าสัตว์ที่รออยู่ นักดำน้ำช่วยกันดำน้ำเก็บขยะใต้ทะเล และกระจายข่าวให้ทุกคนได้รู้เมื่อนักท่องเที่ยวทราบเรื่องก็รู้สึกสำนึกผิดที่เป็นต้นเหตุทำให้ขยะเกลื่อนในทะเล เราจะช่วยกันเพาะปะการังและนำลงสู่ทะเลเพื่อทดแทนปะการังที่ตายไป ด้วยความร่วมมือร่วมใจของเหล่ามนุษย์ ไม่นานทะเลแห่งนี้ก็กลับมาสะอาดและสวยงามอีกครั้ง โลมาสีชมพูและฝูงปลานานาชนิดต่างว่ายน้ำขึ้นมาให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันอีกครั้ง เสมือนขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันอนุรักษ์ท้องทะเลไว้ ว้าว นั่นปูและเต่าเต็มชายหาดเลยครับคุณแม่ เสียงเด็กคนหนึ่งเอ่ยขึ้น ขณะที่เต่ามะเฟืองก็ฟักเป็นตัวและคลานตามกันลงสู่ทะเล ทุกๆคนมีแต่รอยยิ้ม เมื่อเห็นท้องทะเลกลับมาสวยงามอีกครั้ง เต่ามะเฟือง เป็นเต่าทะเลชนิดหนึ่ง มีกระดองรูปร่างลักษณะคล้ายกับผลมะเฟือง ในช่วงที่วางไข่ เต่ามะเฟืองจะขึ้นมาวางไข่บนชายหาด อาหารของเต่ามะเฟืองได้แก่ แมงกะพรุน แพลงก์ตอน สาหร่ายน้ำลึก